เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เป็น เป็นหนึ่งในการเตรียมความพร้อมเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ภัยที่เกิดขึ้นในแบบคนหมู่มากๆ
เออ ใช่ค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลตะกั่วป่านะคะ เขาก็มีการจัดซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุหมู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะกำหนดแนวทางการประสานงานในการที่เราจะเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความรวดเร็ว
ค่ะ อา
ทันเวลา
ใช่ค่ะ
นะคะ ซึ่งเมื่อ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ทางโรงพยาบาลตะกั่วป่าเนี่ยก็ได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ มูลนิธินะคะ
อ่า กู้ภัยต่าง
อ่า
ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
รวมถึงพี่น้องประชาชนนะคะ ก็ได้มีการจัดโครงการซ้อมแผนรับอุบัติเหตุหมู่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมในการอ่า
อืม อาฝึกการเตรียมความพร้อมเนาะ
รับมือ ถ้าเกิดว่ามีการเกิดอุบัติเหตุหมู่เกิดขึ้น
อาในลักษณะนี้
ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลตะกั่วป่านะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องมี เอ่อ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยไม่เพียงแต่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่จะปฏิบัติหน้าที่กันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องมีหน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อย่างเช่นที่ดีเจมะตูมบอกว่าเป็นมูลนิธิต่างๆในพื้นที่นะคะ
อืมมูลนิธิกู้ภัยต่าง ๆใช่ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ หรือแม้แต่ภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าภาคประชาชนนะคะ ส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็ย่อมที่จะต้องมีความเกี่ยวข้องนะคะ ที่จะเอ่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพกันในการที่เราจะช่วยเหลือผู้ป่วยกันค่ะ
ค่ะ โดยสถานการณ์เนี่ยมีการสมมุตินะคะว่ามีรถกระบะค่ะเฉี่ยวชนรถสองแถวรับส่งนักเรียนค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะพระนารายณ์ค่ะ
ค่ะ
ก็ใน ก็มีการแบบว่าเหมือนจริงเลยก็คือพอชนปุ๊บมีการแจ้ง
อืม
แจ้งเหตุแล้วตำรวจก็เข้ามาในพื้นที่ก่อนที่จะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อทำการประเมินสถานการณ์
ค่ะ
จำนวนคนแล้วก็ความรุนแรงของอาการต่างๆ โดยเขาจะแบ่งเป็นสีๆนะคะ
ค่ะ
อันแรกค่ะ ถ้า ถ้านับเลยก็คือสีดำนั่นก็คือผู้เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
อันที่สองคือสีแดงค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่แบบว่าวิกฤตนะคะบาดเจ็บรุนแรงแล้ว
อา ค่ะ
อันที่สามคือผู้ป่วยสีเหลืองคือบาดเจ็บปานกลาง
อืม
อันที่สี่คือ อ่า สีเขียวคือบาดเจ็บเล็กน้อยยังสามารถที่จะเดินได้นะคะสามารถเคลื่อนได้เนาะ
อืมอย่างเช่น พวกเป็นแผลถลอกอะไรแบบนี้นะ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็มีการจำลองว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วผู้ป่วย อย่างเช่นผู้ป่วยสีแดงควรจะทำอะไรกันบ้าง จะประเมินสีแดงคนไหนก่อนอ่ะ
อาใช่
ใน ในในสถานการณ์เนี่ยคนแรกที่ได้รับการช่วยเหลือก็คือหญิงตั้งครรภ์
อาค่ะ
อ่า นะคะ ซึ่งมีเลือดออกในหลายจุดนะ ทั้งหน้าท้องขาแขน
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอาการที่รุนแรงแล้ว
ค่ะ
นะคะ อันที่สองคือมีบาดแผลบางคนมีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ หัวใจหยุดเต้น อ่ะ หมดสติด้วย
อาใช่ก็ต้องมีการปั๊มหัวใจกันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ณสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็มีบางคนที่ติดอยู่ในรถ
อ่า อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือตัดถ่าง
อ่า อันนี้ก็มีแบบการให้ทางกู้ภัยเนาะนำเครื่องมือตัดถ่างมาเพื่อทำการตัดถ่างรถนะคะ
นะ อา ค่ะ อา ค่ะเพื่อที่จะนำ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ผู้บาดเจ็บออกมาจากรถ
ใช่ค่ะ
เป็นนำส่งต่อไปยังโรงพยาบาลต่อไป
ค่ะ
นะ
แล้วก็ที่สำคัญคือก็มีการแบ่งเนาะว่า อ่ะ ถ้าผู้ป่วย ถ้าผู้บาดเจ็บในพื้นที่
ค่ะ
ยืนได้เดินได้ให้ลุกขึ้นมานะคะเพื่อเพื่อจะแบ่งเป็นอีกโซนหนึ่ง
อา อาค่ะก็ให้ให้ลุกขึ้นไปรวมกลุ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ อ่า ทำ เอ่อ พยาบาลเบื้องต้นกัน
อาใช่ค่ะ
ก่อนนะ ที่สถาน อันนี้ก็เป็นสถานที่เกิดเหตุนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็แบบว่าเสมือนจริงนะว่ามี
ค่ะ
อ่า การแบ่งเนาะว่า อ่า ใครจะต้องไปดูแลผู้ป่วยกลุ่มไหนบ้าง แล้วพอ
อา
พอถึงที่เกิดเหตุเนี่ยจะต้องมีการแบ่งโซนที่ชัดเจนว่า
ค่ะ
อ่า การพาผู้ป่วยมาโซนแดง เหลือง แล้วก็เขียวก็ต้องคือแบ่งให้ชัดเจนด้วยนะคะ
อาใช่ ค่ะ แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่กันว่า
อาใช่ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นทีมแพทย์ ทีมพยาบาล
ค่ะ
อ่า จะต้องไปตรงผู้ป่วยโซนไหน
อาใช่ค่ะ
อ่าเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิต่าง ๆ จะต้องทำการช่วยเหลือยังไงนะ
อาใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนไหนอาจจะต้องใช้เครื่องมือ
ค่ะ
อ่า ที่จะต้องมา อ่า เมื่อกี้ก็เป็นตัดถ่างรถ
อาใช่ค่ะ
นะอืม
แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีแค่ขั้นตอนในที่เกิดเหตุเนาะ มีขั้นตอนพอเมื่อนำส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ ใช่
ทีมที่โรงพยาบาลจะมีการสแตนด์บายยังไงบ้างนะคะเขามีการแบ่งเป็นโซนเหมือนสีเป๊ะเลย
อา
ก็คือว่าสีแดงเนี่ยต้องเข้าในห้องฉุกเฉิน
ค่ะ
นะคะ เพื่อทำการแบบว่าดูชีพจรสัญญาณชีพทุกอย่างนะคะเช็คว่ามีเรื่อง
อา ค่ะ
อ่า อุบัติเหตุตรงไหนที่รุนแรงบ้าง
อา
อ่ะส่วนสีเหลือง
ค่ะแล้ว ก็อยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินเป็นบริเวณที่
อ่า ใช่ค่ะ
Observe อาการ
อ่า ใช่ค่ะ
นะ
ว่ามีอาการอื่นๆแทรกซ้อนไหม
ก็ เอ่อ ใน ในกลุ่มของหมอเนี่ย ก็จะมีการแบ่งกลุ่มกัน
ค่ะ อาใช่ค่ะ
ว่าอา นี่แพทย์ฉุกเฉินก็อยู่ในห้องฉุกเฉิน
ค่ะ
นะ อ่า ถ้าแพทย์ทั่วไปก็อยู่ ตรงบริเวณสีเหลือง
อา
แล้วก็สีเขียว
ค่ะ
อ่า บริเวณสีเขียวก็จัดไว้อีกพื้นที่หนึ่ง
ใช่ค่ะคือ
นะ สำหรับผู้ป่วยบาดเจ็บเล็กน้อย
คือทุกกลุ่มเนี่ยไม่ได้อยู่รวมกันในที่เดียวนะคะคราวนี้ถ้ามาถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขามีการแยกโซนที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อ
อ่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิต
นะ
ณ ที่เกิดเหตุก็ไปโรงเก็บศพเลย
ก็ อาไปห้องดับจิตเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเข้ามาในห้องฉุกเฉิน ส่วนสีเขียวก็จะไปอีกที่หนึ่งที่เป็นลานกว้างนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสีเขียวเนี่ยก็มีหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
อา แล้วก็ผู้ป่วยยังช่วยเหลือตนเองได้
อาใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ เป็นการรวมทีมกันทุก ๆ หน้าที่เลยนะเรียกว่าทุก
อา
ทุกส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน
อา อันนี้เขาก็มีการซ้อมกันทุก ๆ ปี เพื่อ
อาค่ะ
เพื่ออะไรล่ะ เพื่อความแม่นยำ
อาใช่ค่ะ
ในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
อ่า เป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับบริการอย่างรวดเร็วทันเวลา แล้วก็การให้บริการที่มีประสิทธิภาพ
อาใช่ค่ะ
นะ
นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
และที่สำคัญการซ้อมแผนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจของโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
ที่จะต้องมีการแบบว่ารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วย แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยอย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็นำมาพูดคุยกันนะคะ
นี่
เป็นเป็นการ
ค่ะ
เอ่อ จัดซ้อมแผนรับอุบัติเหตุหมู่ของโรงพยาบาลตะกั่วป่าค่ะ
ใช่ค่ะ